Are you ready? Stand by! อโลอคีีคเร์นียนาสองแปดห้าเกานแป้าเก้าสอแปดห้าเก้าสองแปาเนี่ยครับอาการคนลืมยิงจะเป็นอย่างนี้ครับ Are you ready stand by. i ลโลโชเยยร s อ e r ลืมรึเปล่ <laughs> ลาอสองแปดห้าเก้าลืมยิง <c oughs> ลืมยิงอย่างข้องขา <laughs> โอ้ <c oughs>